เอาตามตรง กูก็บ่เคยตกเคยแต่หวานแหแล้วกูงุม กูใช้กินมเมา
ยังเตี้ย
โอ้
เอ็นบ่ลงนะ
ปล่อยลงไป
หมดเตี้ยใจมาอีเดียวแม่ง
บ่เป็นจาน
แม็ก แม็ก
ถือไว้ด้วยถือไว้ด้วย จะไปเฮ็ดของเต้ด้วย
เตี้ยมันที่ใจมาเลยครับเอาเดี๋ยวเอามาปล่อยนั่น
กูเซียนแล้วมันบ่ต้องสอนกู
เชียนแม่ง
ร้านขายของที่ใส่
มึงเสียจังไดกินมา
อ๋อเอาตัว
มาซาโพดนะสิมาแต่เที่ยง
มีบ่ายสองละสู เขาแรกตัวเขาแรกตัวการซื้อก็เลยตัวบริจาค
ว่าเมื่อ ออกรถออกตอน6 โมงครับ
เรื่องมันปั๊มคาเทค
กินแล้ว
กินยอม
อยากกินลาบ
ว่าอาหารซื้อไป
งานแถวะ
ลาบน็อตนะ
จาก ท่านทำลาบไก่
แม่งทำไง
กูร้อน
แม็กแม็ก
แล้วน้ำมากินแม่ขามา
เต้นเขาถือไว้ลูก
กูเอ้ยกินน้ำได้ว่าอาหารมาดึกด้วย
สิดึงขึ้นไปนะออกปากใต้เนี่ย
โอ้บ่ขี้ข้าม
เด็กเอาหัวอาหารมาเลยอีก นี่ไงแจ็คโซนสามอันเลย
เออหัวอาหารมาบานใส่ด้วย
บ่ต้องวางบ่ต้องวางเลยบานเลยบานเลย
มันของเป็ดหรือของ
เอาดิ
มันกินอยู่บ่มันมาอยู่บ่ มันเดินขึ้นมา
ตัวเขาออกมา
ป้าหลายเนาะ
เป็ดแม่งไม่แย่งกินอีกขนาดกดเชียร์เลย
ตกเป็ด
กินดีๆทำไปกินขี้ไก่เดือน
น้องนัดกินยี่ดีไป
กูกินเป็ดได้บัดนี้กูไม่กินปลาได้บัดนี้
เอาเป็ดใจไปเอาเป็ดหน่อย
เปลี่ยนแนวกินได้
ไปกินหัวอาหารปลาแล้วแม่งนี่เท่เนาะ
เอาเป็ดกินมาปลา กูกินเป็ดได้บัดนี้ กูจะหิวเป็ด
เป็ดมันกินห้ามมาเป็นบ่กินหัวอาหารปลาปะ
ของมันกินเหมือนเล่นรวดเดียว
เบิ่นล่ะ ผมฆ่าเป็ดได้หน่อยดิ
เนาะ
ทำลาบเป็ดได้จังหน่อยนี่ ผมบ่กินเลย
ไปแล้ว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 ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาลงแม่
เทียเทีย เทียนไหมครับเทียนไหม
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
กินที่ซอกตัวไหน
ไงไงไงกินคือเกากู
ได้แล้วครับได้แล้ว
มีแต่ปลานิลบ่เฮ้ย
มามามา
มันมีห้องน้ำอยู่บ่
ผมมีว่า บ้านพ่อง
บ้านนิดเดียวบ้านนิดเดียว
เริ่มแบบจักรวาล
นอนนอนนอนเอ้ยมาร์คมาร์คใส่เหยื่อให้หน่อย
เวลามาว่ากินกินเนี่ย
ปิดมาร์คใส่เหยื่อให้หน่อย